อัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคนวันนี้ สามทุ่มครึ่ง แล้วผมจะพาไปกินไก่ย่างร้านหนึ่งต้องมาตอนค่ำเท่านั้นนะเพราะว่าตอนค่ำกินไก่ย่างลองนึกสภาพกินไก่ย่างแบบฟินๆอร่อยอร่อย สามทุ่มครึ่งอ่ะท้องกำลังร้องโอ้โห ต้องไก่ย่างร้านนี้เท่านั้นเลยสุดยอดมากเลยนี่ร้านนี้เลยอยู่หน้าร้านแล้วขายวันละพันกว่าไม้เนี่ยนี่ร้านนี้เลยทุกคนนี่โห แล้วรู้ไหมว่าร้านนี้ราคาถูกมาก5 บาททุกอย่างเลยนะ5 บาทอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ5 บาทโหดูแต่ย่างไม่หยุดเลยบางมีโดยันนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ไม่
กลับแล้ว
เหนื่อยเลยนี่
ตกใจการเหนื่อยการเหนื่อยการเหนื่อย
ใส่
วัน
ก็ไม่ใส่มือ
ตกใจไอ้นี่ตกใจเลยนะเมื่อกี้ ขายไม่ทันไง
ใช่
เพราะคนเยอะนะ
ใช่
นี่ขนาดไม่ได้มีคนมารีวิวยังคนเยอะนะ แล้วถ้ารีวิวขายไม่ทันแน่เลยบางมีนดู texture ดินี่วันนี้ขายไปกี่ไม้แล้วครับ
มีแค่นี้
เหลือแค่นี้แล้วเหรอมาเต็มลังอย่างนี้นะเหลือแค่นี้
สองลังนะ
2 ลัง
อืม
เหลือแค่นี้
มีอีก
เอาอะไรกันแน่เนี่ย
มีอีก
พอมีอีกโอเคยังไม่หมดแต่
ยังไม่หมด
1,000 ไม้อัพอันนี้ไก่หรือเนื้อหนังฮะ
ทั้งหมด
ทั้งหมดเลย3 ลังโอ้
เดี๋ยวไม่เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ ย่างก่อนเนี่ยทุกคนดูบรรยากาศร้านนะเนี่ย สามทุ่มครึ่งเนี่ยบอกเลยว่าแซ่บท้องกำลังร้องไงกลางคืนกินอะไรดีนะ โหดูดิอันนี้เป็นหนังย่างนะไม้ละ5 บาทใช่ไหมครับ5 บาท ไม้ละ5 บาท มีหนังมีไก่มีคอมีปีกนะ
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างในราคา5 บาท
ใช่
วันหนึ่งขายได้เยอะไหม
อืม
ขายได้เยอะไหม
เยอะ อย่าอยู่อย่าเยอะ
เยอะ
เยอะไง
มึงอ่ะอย่าเยอะ
<laughs> ขอบคุณครับ FC
โอเค
ไก่เนี่ยไก่ไม้ละ 5 บาททุกคนเนอะ
อันนี้ไก่ 5 บาททุกอย่างอันนี้เป็นน่อง
เดี๋ยวเราเอาใส่ในนี้ก่อน
อันนี้ของเขา
นี่ ของเรา
โอเค เอาอะไรบ้างอ่ะ
เอาอย่างละ2ไหม นี่ อันนี้หนัง ดู นี่
โอ้
โฟกัสด้วยนี่อันนี้คือไม้ละ5 บาทนะ ตูดไก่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 ซองไม้ชอบกินเลยนี่
อ๋อ
ตับก็มี
อันนี้เป็นตับ
เอาตับอันหนึ่งพอ
จะกินทุกอย่างเลยใช่ไหม
แล้วก็อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย อันนี้พอไหมครับ เอาพอแล้วเหรออ๋อ นี่ข้าวเหนียวเขาเนี่ยใส่อันนี้ลงไปด้วยเขาเรียกว่าหอมเจียว อย่างนี้เลย5 บาท มีน้ำด้วย มีชาเย็นชาดำโอเลี้ยงนะแก้วละ10 บาท เอาสับปะรดแก้วหนึ่งนะครับผม เอาแบบสดชื่นสดชื่น เดี๋ยวเราไปรอไก่กันไป <laughs>
ได้
ไอ้หนู กินแบ่งด้วยได้ไหมเนี่ยมีอีกอันหนึ่งอ่ะ เนี่ยมีไอติม2อันอ่ะแบ่งอ่ะอุ้ยโอเค
โอ้ดอกเสีย
เฮ้ยตอนบางมีตอนแรกอ่ะกินอยู่อันเดียวเว้ยถืออะไรพอบอกขอด้วยได้ไหม
นี
โอ้
่ โอ้
แม่ค้าใจดีจังเลยน่ารักมากเลยอ่ะ
<laughs>
มาทุกคนมาดูนี่ สั่งไปหยิบเพลินนะหยิบเพลินเนี่ยได้มาหลายไม้เลยบางมีเนาะชิมหนังกันก่อนดีกว่าเนี่ยเยิ้มๆไก่ย่างตอนเที่ยงคืนนะทุกคนไปบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมยั่วๆ โอ้ ข้าวเหนียว
เงาะ เที่ยว
อร่อยจนร้องไห้อ่ะ <laughs> กล้าบอกอะไรอ่ะ
Kayak totole.
งั้นนะกะ
เมื่อกี้ได้ยินอะไรนะก็บอก
กะช็อตฟิลหลายรอบแล้วนะ
กาคิดตอแหล
ตอแหลเดี๋ยว ใช่
ใช่ไหม
ใช่ฮะ เฮ้ยไม่ใช่สิ
ไม่ใช่ไม่ใช่อร่อยจริง
อร่อยจริงอร่อยจริง
แต่จะกินเรื่อยๆมา
นี่อันนี้หนังไม้ละ5 บาทเองนะทุกคนนะไป
อืม
โอ้ปีกไก่5 บาทอ่ะ
ลองช้ำๆอีก
โอ้โหดูดิ
ช้ำกว่านี้ช้ำกว่านี้
ฉ่ำแล้ว
ช้ำแล้ว
บิสมิลลาห์
โอ้ เนี่ยช้ำๆ
จุ่มเข้าไปอย่างนี้นะ
มีกะมีน้ำได้เมื่อกี้
ขอบคุณแล้วครับ กล้าใจดีเห็นไหมล่ะ ช่องแบอินมาถ่ายทั้งทีมันต้องมีคำคมอ่ะ ยากอยู่นะ
คำคมไก่ย่าง ไม่นะ
ไม่นะอย่าจากฉันไปนะ อะไรไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่
มาอุดหนุนได้นะตรงนี้ที่สี่แยกตือเบาะ สี่แยกตือเบาะตรงนี้เลย
นี่ไงตรงนี้
โซนนี้เลยนะก็ ดึกๆอ่ะก็มาได้นะแบบเที่ยงคืนอะไรอย่างนี้นะ
ไปไหน
เที่ยงคืนอะไรก็มาได้การที่เราจะเป็นนักรีวิวเราต้องรีวิวได้ทุกที่ใช่ไหมบางมี
จะไปไหนก่อน
<laughs> ไปเรื่อยจริงๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน นี่ครั้งเดียวได้เน่เก่งละเก่งละ
ได้เออสวย
สวยแล้ว
เอาเลย สวยสวย
ไก่ย่างอะนะ ชีวิต
เดี๋ยวนะ
การที่จะเป็นไก่ย่างได้ทุกคนมันต้องผ่านกรรมวิธีเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมบางมี ใช่ไหม ใช่ใช่
ไปเลย